สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ฝนตกมาสองสามวันน้ำขึ้นเต็มคลองเลยค่ะทุกคน <laughs> อ่ะ มาพูดถึงเรื่อง บัตรบาร์โค้ดไม่บาร์โค้ดเนาะ มันก็เหมือนกับเราทำการค้าเราต้องผ่านอย. เราต้องมีบาร์โค้ดจำนวนสินค้าของเรานั่นแหละค่ะว่า สินค้าของแต่ละตัวเราเนี่ย เราต้องมีบาร์โค้ดอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีบาร์โค้ดมี เออเขาเรียกอะไร รหัสน่ะ รหัสของแต่ละตัว ที่เราบรรจุภัณฑ์ลงไปตามกล่องอ่ะ มันจะมีรหัสของมันอยู่แล้ว เมื่อมันมีรหัสผ่านอย.แล้ว ใครก็ไม่สามารถที่จะปลอมแปลง ผลิตภัณฑ์ของเรา มันก็ไม่ต่างกันกับบัตรเลือกตั้งนั่นแหละค่ะ เขาให้ยืนยันตัวตนของบัตรนะว่า บัตรใบนี้ เลือกตั้งเขตนี้มีจำนวนกี่ใบ คนมาใช้สิทธิ์เท่าไหร่ เหลือบัตรเลือกตั้งเท่าไหร่ มันป้องกันการฉ้อโกงของคนที่คิดไม่ซื่อกับบัตรเลือกตั้งนั่นแหละค่ะ มันสามารถตรวจสอบได้ว่า ถ้าบัตรนี้มันไปซ้ำกัน บาร์โค้ดมันไปซ้ำกัน มันก็หรือว่าในกล่องนั้นไม่มีบาร์โค้ดเลย ก็เท่ากับเป็นบัตรปลอมไงคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ให้คนไทยเรานะ เข้าใจนะคะว่า อย่าไปโดน หลอกให้เขามาปั่นเลยค่ะ ปั่นแต่ละคนนะเห็นไหมออกไปติดคุกติดตารางกันน่ะ เราเป็นเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ต้องคิดให้ทันนักการเมืองนะคะ เด็กๆน้องๆเอ้ย อย่าไปโดนหลอกเลยค่ะ เสียอนาคต เลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ย กกต.เขามีระบบการป้องกันของเขาอยู่แล้ว ไม่งั้นเขาจะเป็นกกต.ได้ไง ถ้ากกต.ทำผิดกฎหมาย ก็ต้องไปหาหลักฐานว่าเขาทำผิดกฎหมายข้อไหน ไปแจ้งความนะคะ ไปแจ้งความ ถ้าเขาทำผิดตรงไหน จะได้ไม่ต้องไปโดนติดคุกติดตารางแทนนักการเมืองเขาอ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ เฮ้